นี่คือตอนหนึ่งของชินจังจอมแก่นที่ไม่มีเสียงหัวเราะและไม่มีความตลก ลิฟต์สุดหลอนที่บ้านคาซามะ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อคาซามะคุงกลับบ้านด้วยรถโรงเรียนตามปกติ คาซามะคุงที่เป็นลูกคุณหนู อาศัยอยู่ที่คอนโดหรู 8 ชั้น เขากำลังจะขึ้นลิฟต์กลับห้อง แต่ว่าการใช้ลิฟต์ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม คาซามะคุงนั้นอาศัยอยู่ที่ชั้น 7 แต่ไม่ว่าเขาจะกดลิฟต์กี่ครั้ง ลิฟต์มันก็ไม่หยุดที่ชั้น 7 เลย มาโผล่ที่ชั้น 8 บ้าง ชั้น 6 บ้าง ถึงขนาดที่ว่าใช้บันไดก็แล้ว วิ่งลงมาที่ชั้น 8 ก็ยังมาโผล่ที่ชั้น 6 อยู่ดี อย่างกับว่าที่คอนโดนี้ไม่มีชั้น 7 หลังจากนั้นคาซามะคุงก็ได้เห็นภาพหลอนของคุณแม่และชินจัง ขึ้นลิฟต์ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 สลับไปมา และท้ายสุดลิฟต์สุดหลอนก็ได้พาคาซามะคุงมาที่ชั้นดาดฟ้า คาซามะคุงรู้สึกสับสนและมองไปที่ด้านล่าง แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นคือรถโรงเรียนอนุบาลที่มาจอดอีกครั้ง และคนที่ลงมาจากรถคันนั้น ก็คือตัวเขาอีกคน เขาตกใจกลัวและวิ่งหนีเข้าลิฟต์มา สุดท้ายลิฟต์ก็พามาที่ชั้น 7 และจบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชินจังจอมแก่นตอนนี้ทำเอาเด็กๆหลายคนกลัวการขึ้นลิฟต์ไปเลย หรืออาจจะเป็นความตั้งใจของผู้เขียนกันนะ เพื่อนๆมีประสบการณ์แปลกๆในการใช้ลิฟต์บ้างหรือเปล่า ถ้ามีลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย